กูเอง ไอ้ spirit box อยู่ไหนวะ Hello Ghost Show yourself เฮ้ยเปิดประตูเองเอ๊ะ Show yourself เรานักล่ามืออาชีพเราต้องโยนของก่อน วางของ อะ
I think it's here downstairs.
มันบอกว่าอยู่ข้างล่าง
อ๋อกูเจอแล้วกูเจอกางเขนแล้วเพื่อน แปะไว้ก่อนแล้วข้างบนนะข้างล่างไอ้เหี้ย แปะไว้ก่อน
My spirit box downstairs.
มึงเจออะไรนะ
อยู่ข้างล่าง ฟังไม่ออก โอเค I'm going.
โกงเดี๋ยวให้มึงอ่ะ เขียนมันก่อน <laughs> มึงมาเปิดไฟอ่ะไอ้สัตว์ กูจะจุดเทียนมึงเปิดไฟอ๋อมันมีเทียนอยู่ตรงนี้
ไม่กูอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง ไอ้สัตว์เลย แต่ว่า ขอบคุณมากที่เปิดไฟให้กูเนี่ยมันมีชั้นใต้ดินไหม โอ้โห
ก็กูอยู่ใต้ดินนี่ไง
อ๋อเฮียไม่เห็นเลย มาปิดไฟแล้ว เออปิดไฟแล้วกูอะ
มองไม่เห็นจริงไอ้เหี้ย
ไม่เปิดไฟวะไอ้เหี้ย โอ้ย <laughs>
It's here downstairs
Yes.
รู้ได้ไงวะกูยังไม่เห็นรู้เรื่องโอ้
อ่ะโอ้ย MF
แม่งมันปิดประตูว่ะ
โอ้เย็นเจี๊ยบอีกแล้ววะ
เฮียเฮีย
ตรงไหน เนี่ยเครื่องกูดัง
เอออัลตราไวโอเลต EMF 5
ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวรูปกล้องมา
กูมีกล้อง
กู EMF 2 ขีดเอง
มึง
แต่กูถือให้มา นะ
นี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว EMF ใช่ไหมไอ้นี้มันไอ้อันต้า2เอ๊ะ
EMF เท่าไหร่ เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มึงเมื่อกี้ที่มันร้องคืออะไรอ่ะ
Oh, UV.
2
EMF
นะ
2เองเหรอ
เออ
แล้วที่มันร้องคือ2เหรอ
เออร้องคือ2มันดังก็แค่2มันไม่ดัง EMF Level 2 เมื่อกี้อัลต้าไวเลตใช่ไหม
ใช่
กดเอ้ยเอาก็กดนี่ไงเห็นปะ
มึงทำให้มัน5ดิ
มันอยู่ในห้องนี้ว่ะไอ้ตาม
ขึ้นมา
ไปแล้ว วางก่อน มันขึ้นเอง เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเวล2เหี้ย เวล5
2ปะ
โอ้ยเหี้ย เวล5 EMF เวล5 EMF เวล5เวล5ถ่ายรูปยัง
หายแล้ว
Take the photo หายไปแล้วไปเปิดไฟดิ EMF เวล 5
ไฟมันดับหรือเปล่า
ออนไลน์
มึงเช็คยังไงนะให้ไอ้เหี้ย อุณหภูมิมันลงดิ
ก็ประมาณนี้แหละ อืม
Yeah, evidence now.
ข้างบนไม่มี
Ultraviolet and EMF 5
ไอ้เคแล้วมือใครเนี่ยตาม อยู่ข้างบนเนี่ย
มือใครอ่ะ
EMF 5?
ถ่ายรูปดิมาดิ
Yes EMF 5
มาดูถ่ายรูปดิอยู่ข้างบนเนี่ย
ถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เหรอ
อืมมึงกด record เลยก็ได้
เดี๋ยวกูเอากล้องไปข้างล่าง กล้องไปไหนวะ ทำไม
แล้ว Spirit Box ปุ๊บแม่งไม่เข้ากันสักอันเลยนะไอ้เหี้ย หนีแล้วไอ้เหี้ยอีดอก แม่งหลอกกูมาตายไอ้สัส อ๋อมือผีเนี่ยนะที่มึงบอกอ่ะ
เออ อย่าหมดแล้วหมด
มีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
เครื่องมือจะช่วยแล้วไอ้สัส
EMF 5เห็นไหมมันบอกอ่ะ
กูกดไปแล้ว
UAV เนี่ย UAV อีกหนึ่งเห็นปะ Ghost UAV อีกหนึ่ง แต่ไม่ใช่ Spirit Box
มึงคุยยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอีหามันคุยยังอ่ะ
กูเอง ไอ้ Spirit Box อยู่ไหนวะ Hello Ghost Show yourself เฮ้ยเปิดประตูเองเอ๊ะ Show yourself
We need a sound recorder.
ใครเปิดเพลงอะไรวะ มีเสียงไหม
ไม่มีเหี้ย กูไม่ได้อยู่กับมึง
ไฟมันกระพริบไป Show yourself
เออ
Fuck you ghost Talk to me Talk to me ghost Show yourself มันอยู่ข้างบนมันเดินได้ยินเสียงอยู่ Show yourself ghost Ghost you get out
มันเหยียบอ่ะเนี่ย
Ghost Talk to me
Ghost writing Ghost writing
Ghost talk to me คืออะไรใครเขียนเหรอ
โค้ดเขียน
Poltergeist?
โค้ดเขียน
Ghost talk to me
ไมลิง
แล้วใครเอาไอ้นั่นมาปะ สมุดไอ้เอาไอ้กล้องอะ Ghost
กูอยู่ในกูเนี่ ย
Hello where are you ghost Where are you ปิดทำไมวะ เหี้ยแหกไอ้
มันแห่มันแห่
มึงได้ยินไหม
Yes,
Go to the Miley. Miley, Miley.
Miley?
Yeah, my lane. Just confirm my lane.
I got spirit box.
ไป
No, no, don't spirit box.
No.
Me now EMF, ultraviolet and
เจอนอกบ้าน เพื่อน
ghost writing.
ตัว you can mark coming
Okay. Make sure, make sure.
ไหน get out the here make sure อ่ะไอ้เหี้ยไฟมืดแล้ว ไหน มึงโดนล่าเหรอ
เปล่า ไฟยังไม่กระพริบนี่ อีนี่กำลังพิสูจน์อยู่ว่ามันไม่ได้ฟังผิดมันไม่ได้ดูผิดมันบอกมันได้ spirit box เว้ย มันกำลังคุยกับผีอยู่
เหรอ
อ๋อ
จริงปะเนี่ย
มันบอกว่าแม่งผีแม่ง spirit box เว้ย
ว่ากูพูดนี่เมื่อกี้กูว่า คุยนานมากเลยนะ
เออมันได้เนี่ย
มันพูดเหรอ
Wow, now we have four evidence.
ประตูมันปิดอะ
หนีหลบหลบ ไป ไปยัง
ไม่รู้ ไปไหน เหี้ย
ไปหายกระพริบแล้วอะ
Get out, get out, get out. What's going on?
<laughs> เออ
กดเลย กดอะไรอ่ะ <laughs>
ดี
เฮ้ยกราฟขึ้น10ไปเหี้ย เอาอะไรอ่ะ ไมลิน
เออ เนี่ย
Yes, I guess.
โอเคไมลิน
Huh?
That's
<laughs> What?
<laughs>
อ่ะ We
เย่
are Mark ไมลิน
I'm Miley.
โอเคไมลิน
I'm sure, Miley.
<laughs> I don't know.
I'm sure, I'm sure.
<laughs> Don't sure โอเคโอเคโอเค
<laughs> Like I saw the UV and I tested Spirit Box three times and it responded me three times.
ฮะ
ถ้าเป็น poltergeist อะ
โอเค
พังแม่ง
ไปแล้วไปแล้ว
พังแม่ง
ลาก่อนไอ้เหี้ยแม่งเริ่มล่าแล้วไอ้สัตว์
คุย
อยู่ตรงเหี้ย <laughs> อยู่ตรงเหี้ยอะไรครับ โอ้
Poltergeist
<laughs> ไอ้เหี้ย <laughs>
Yeah, not EMF is poltergeist.
EMF 5เลยนะ
That's okay.
<laughs> เพื่อนถือไม้กางเขนมาก่อนแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวไปอัดเสียง ความเย็นมีไหม
ไม่มีอ่ะไม่โดนเลยทำไมแม่งเป่าปากแล้วปะ มึงถามปุ๊บแม่งเป่าปากเลยตอนนี้
มึงอยู่คนเดียวมึงอาจจะโดนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอาไฟลงไปข้างล่างเอาเกลือลงไปข้างล่าง เฮ้ยใครวะเอามึงเหรอไหน
อืม
ทางนี้เหรอใต้ดินเนี่ยนะ
เออใต้ดินกูคิดว่าใต้ดิน
กูวาง ไฟไว้ก่อน ไฟฉายไว้กัน อันนี้ มองเห็นหน่อย
Hello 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 Where are you Hello
เสียงก่อน
Hello Where are you Hello Hello
แต่ยังไม่เจอที่แน่ๆใช่ไหม
อืมใช่ Where are you Where are you Show yourself
วางไฟฉายไว้ให้ก่อนนะ
Where are you Show yourself
เอาวิดีโอลงไปข้างล่างยัง
Hello ยังไม่เห็นอะ
เดี๋ยวกูลงไป
Hello Show yourself Hello ว่าตรงเนี้ย
ข้างบนเหรอ
ตรงเนี้ยเนี่ยตรงประตูเนี่ย
อ่ะกูเปิดวิดีโอนะ
อืมเอาตรงประตูเนี่ย ควันมันขึ้นอยู่ตรงประตูอะว่าตรงประตู เออเนี่ยตรงประตูเลยแม่ง หายใจตรงประตู
กู record วาง record ไว้ กูไปเปิด ให้
วี
Writing เขาไม่เขียนยังวะ
ยังไม่เขียนเลย
อุ้ย ดังจัดเลย เอ้ยขย่มด้วย ปิดประตูไปแล้ว
สาม EMF แค่สาม
ดับไฟด้วยไอ้เหี้ยดับเทียนด้วยป่ะ
EMF 5ไอสัตว์
อืมเขียนยังวะไม่ใช่อยู่ไหนวะ
ยัง
EMF 5ถ่ายรูปแล้ว
หายแล้ว
มีรอยเท้าด้วย บันทึกเสียงได้ บันทึกได้แล้ว
The ghost very cold,
อ่ะฮะ
very cold, very cold, cold.
หยับหยับ Temperature Freezing
Temperature, temperature.
หยับหยับหยับเหียบเหรอ แม่งดับเทียน Don't go off Don't go off I can see
นี่แหละ
ไม่มี ghost orb แต่ว่ามันเจอแค่ freezing แล้วก็ mark ที่ freezing ไว้
ครบแล้วนี่
ตัดกูแล้วกูไปแล้วสัตว์ <laughs> ไม่ใช่ไหม <laughs> ทิ้งแม่ง
บ้านมาเขย่าว่าคือตึกใช่ปะ
เออ เออกูทิ้งแม่งเลยสัส อันนี้ไหม UF5 U UAV fishing กิน
And temperature
you mark กิน VR mark กิน Don't spirit box and ghost orb I can see and listening ไอ้กูถือรากผักชีไว้ก่อนละ กันไว้ก่อนไอ้เหี้ย แต่มันไม่ค่อยโกรธมันโกรธแค่4แค่3อะไรเองนะ ถูกว่ะ
ไอเรายังไม่
Yeah
นั่นไงเรายังไม่
อย่ากด
ไอระดับสติเรายังเต็มอยู่เลย
เออ กินหวายเนี่ยรวยเละโอเค